สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง PALMChannel ครับผมมาวันนี้ก็มาอยู่กับ MVP 88 ครับผมมาวันนี้ก็มาอยู่กับเกมไฮโลไทยกันเนาะวันนี้ก็มาจัดแบบสเต็ป ทุน1,500เนาะ1,500พี่ว่าไงวะสั้นมา ก็ สำหรับใครที่เข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามช่อง PALMChannel ด้วยนะครับผมก็จะมีช่องนี้ช่องหลักเนาะก็จะมี V1 กับ V2 ก็จะเป็นสไตล์ไฮโลล้วนครับผมมา สำหรับใครที่ชอบไฮโลก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมมา จังหวะนี้ จัดอะไรดีจัดสูงเลยมา ตามสเต็ปครับผมเล่นห้องนี้ครั้งแรกเนาะก็ไม่กล้าใส่เยอะครับผมก็ จะเสียดายเงินหน่อยๆเนาะ <laughs> มาถ้ามันได้ก็ดีไปถ้ามันเสียก็ พอได้นั่งเหงาอยู่ครับผม <laughs> มา แต่เพื่อ FC ครับผมจัดให้ครับผมมา ดอกนี้โอ้โหเห็น3 มาโอ้โหขน
3 5 5
แบบ น้ำตาแทบเล็ดครับผมเห็น3มาก่อนโอ้โหแต่ยังดีครับผมยังออกสูงเนาะเอาก็บวกมา เยอะพอสมควรอยู่ครับผม มาตาต่อไปครับผม รอบนี้พี่จะเซิ่งน้องหมวยเอาให้คักๆเลยเอา คักๆภาษาลาวพี่น้อง <laughs> มา จัดไปครับผมสูงอีกครั้งมา รอบนี้จัดสูงครับผมมาดูครับผมต้องใส่11ไฮโลดักไว้ครับผมเพราะว่า ไว้ใจไม่ได้ครับผม11ไฮโลเนี่ย มันชอบมาแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยเนาะเอา52ดอกเรียบร้อยครับผมโอ้โห
3
33
5
ไอ้ 355ครับผม
5
โอ้โหเอาไปบวกไปอีก400ตอนนี้ก็ 3,200 แล้วเนาะเอา ได้เท่านี้ก็พอแล้วมั้งได้กำไรแล้วเนาะเอางั้นก็เอาแค่นี้ก็พอแค่พอหอมปากหอมคอก็พอก็อย่าลืมครับผม MVP 88 เนาะเอาก็ ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม